ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายเหมือนเดิมครับมื้อนี้ก็มาหัดเล่นเกม Free Fire เนาะ เรามากันว่าผมเล่นได้ดีหรือเล่นไกลส่ำใด ไปเอาโทรศัพท์สะบ้าเอ้ย บ่ได้ซื้อปืนนำหมู่ซ้ำ โอ้เขามาหมู่หมายเลข3ดันไปแล้ว โอ้โหถือกระลุมยิงโอ้โหเรียบร้อยล้มไปหนึ่งเพื่อนเฮา ปืนเฮาปืนธรรมดาเพื่อนตัวดันก่อนเดี๋ยวเฮาอยู่นำหลังให้
First blood.
เฮาขอเป็นหน่วย support ซุมตัวเป็นหน่วยทหารไป มีเสียงอยู่ฝั่งซ้ายอ๋อฝั่งนี้เอง อ่ะเหี้ยมันมา2 2 3 2 3ยิงสโมกไปนี่คือ2 3ปังปังแต่เพื่อนเขาล้มไปหนึ่งอ่ะยิงหนึ่งดอกหนึ่งดอกปังปังเป็นไดปืนเริ่มต้นเขาก็ยิงมันได้ก็อื่นชุบหมู่ก่อนเฮา ได้ละ ดีนะมันมาแค่สอง มาสี่นี่เฮาล่วงเลยเด้เพื่อน ไปรีบฟาร์มของ ปังปังเฮ้ยฟังพี่อยู่สองตัวเลยเฮ้ยเฮ้ยสองพี่ตามมาตามมาเร็ว
Double kill.
มาช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเออสวยสวย เอาเหี้ยกระสุนหมดโอ้ยลืมเอากระสุนมันมาเอากระสุนแป๊บนึง มึงตัวบุกมันถะ มันไปไสแล้ว ฟังท้ายไปหมดแล้วบ่ สวยเพื่อนสวย แล้วตามไปใจเย็นใจเย็นเอามาซอยอยู่แล้ว ใส่ละมันอ๋อนี่บ่ เอาปัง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 ลมบ่ลมบ่ลมไปสวย
Triple kill.
ดีนะที่เพื่อนเขาล้ม ยังไม่เสียชีวิต เล่นแบบทีมก็สนุกเนาะเล่นแบบเดี่ยวก็สนุก ซื้อหมวกซื้อเกราะแล้วกัน เงินเหลือเยอะเป็นปืนระยะไกลแล้วกันปืนอะไรนี่ฟาร์มาสบ่ฟาร์มาส ผมก็บ่ค่อยรู้จักดอกว่าชื่อปืนมันชื่อหยังแหน่ผมมีแค่หน้าที่เล่นเนาะ ตัวละครหรือว่าชื่อผมอาจจะบ่ได้บอกบ่ได้เว้าเด้อเพราะว่าผม เล่นความสนุกความบันเทิงซื่อ แล้วก็มาอัดต่ออีกทีหลังเนาะ เลยบ่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียด detail ปานใด ไสล่ะไปไสหมดคือเงียบแท้มื้อนี้ มันหนีอยู่บ่อ๋อนี่ไงปัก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 กดไปหนึ่งดอก โอเคเลขหนึ่งดันไปแล้วโอ้โหกดเข้ารัวๆกดเข้ารัวๆแล้วหมายเลขหนึ่งเรา คือโหดแท้ว่า ยิงเราเจ็บอีหลีปัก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 แม่มันกดเราเจ็บแท้วะ เอาปืนหยังยิงเราคือยิงเจ็บแท้วะ
First blood.
ปั๊มยาก่อนเพื่อนแล้วตามไปตัวดันไปก่อนเลย หมดยาไปสองแผงแล้วเนี่ย เลยยังบ่เต็มหลอดเลยยังตั้งไอ้ว่าบ่ ยิงซอย ใส่น้ำมันอ๋อนี่บ่ เนี่ยเป็นจั่งใดล้มไปอีกหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวตัวหนึ่ง เสียงมันอยู่ใกล้ๆนี่หา เสียงอยู่ไสเสียงหาตามเสียงเหมือนอยู่ตารางบ่ แม่นบ่ตารางให้เดี๋ยวเก็บปืนแป๊บเอ๊ะหมายเลขหนึ่งตายตอนใดวะลืมมึงห่ามึงเอ้ย เพื่อนนายไปตายตอนไหนอ๋อ
Double kill.
เรียบร้อย อยู่ตารางอีหลี ว้าว 2-0 จัดไป สวยเพื่อนสวย ตอนนี้เรา เอ๊ะแต่ด่านแปลกๆไหวปะเนี่ยบ่เคยเล่นเลยด่านซุมนี้ ตอนนี้ซื้อชุดซ่อมเกราะแล้วกัน โอ้โทรศัพท์เป็นกระตุกกระตุก ตอนนี้ซุมตัวไปซ้ายเดี๋ยวเราไปขวา เดี๋ยวเราสิมึงฝั่งขวาให้ เล่นแบบ 3-1 เลยเรา เห็นนักแข่งเขาเล่นกันบ่ 3-1 เอาซุม3ไปล่อบักหนึ่งเอาตัวฟรีลอยเอายิงก่อน บ่ทันแล้ว ขึ้นนี่มาแล้วไปไสแล้ววะขึ้นมาบ่วะ เอ้าคือเงียบแท้ได้ยินแต่เสียง ไสล่ะ มองซ้ายมองขวานั่ง จั่งใดฝั่งทางนั้นไหวบ่เอ้า เฮ้ยคือล้ม อยู่ไสมันอยู่ไส บ่เห็น เอ๊ะแวบๆแวบๆแวบๆอยู่ไสล่ะ เดี๋ยววะ
First blood.
เอ้าหมอนี่อยู่นี่ก็บ่เห็น ไปไสวะ ลี้ดีแท้ ไปไสแล้ววะ ช่างแม่งมัน เฮ้ยเหี้ยแล้วเฮ้ย โอ้ยกูว่าแล้วมันขึ้นมาทางไหนวะ ขึ้นมาทางนำเราวะบ่มีเสียงวะ ปกติต้อง ทุกอย่าง บ้าเอ้ย ตายฟรีๆเลยให้ได้เล่นหยังอยู่ ห่ามัน เอาเพื่อนยิงช่วยกันไหมเพื่อนหันหาหยังเพื่อน เห็นบ่หมู่ยิงอยู่ปังๆๆอยู่เอาเพื่อนเพื่อนล้มแล้วเพื่อนหลังเพื่อนหลัง
Double kill.
เอา โอ้ทำไมนายถึงทิ้งเพื่อนอย่างซั้น
Triple kill.
เอา 1-1เฉยเลย อีกบักหนึ่งมันตายได้ไง 1-1กับเขาเฉยเลย ไปบ่นี่ เกราะก็สิเบิดโอ้ยตายแล้วหมวกก็สิเบิด ศพเราบ่มีหยังเลยเอาเฮ้ยยิงๆๆๆหัวเอ้ยเอาวาบวาบวาบก็วาบได้เนาะ
Ace.
อ้าว เรียบร้อยแพ้ แพ้พะนะ เพื่อนเอ้ยสิชนะก็บ่ชนะ ตานี้ซื้อเกราะกับหมวกเหมือนเดิมแล้วกันเหลือก็เอาเป็นปืนฟามาสบ่วะ อ้าวระยะประชิดดีกว่า เพราะว่าฟามาสแต่จริงๆก็ชอบฟามาสแหละชอบเล่นฟามาส ปัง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 ดีสนุกมือ ตอนนี้เราตามไผไปดีว่าเราจั่งสิบ่ตาย เอาไปแหมหมู่ มายืนเล่นนำเราหยังเออไปซุมมันตัวดันเดี๋ยวเราอ้อมให้ เอาตามกันมาหมดเฉยเลย ไปแล้ว โอ้หมู่เราคือใจแท้วะ หมายเลข3ดันไปอีกแล้วแน่นอนแท้วะ เออโดนเฮาโดนเฮาโดนเพื่อนช่วยเราแหมช่วยเราแหม เรานั่งปั๊มยาแป๊บหนึ่งนะ มึงหลังให้เราแหน่ มึงหลังให้เราแหน่เด้อเพื่อนเด้อ อะ บอกว่ามึงหลังให้เราแหน่ว่าซั้นเพื่อนเอ้ย
First blood.
ตายแล้วตาที่สองแล้วบ่ได้เล่น สู้เขาเพื่อนสู้เขาเราเป็นได้แค่กำลังใจ3-4สู้เขาไหวบ่เพื่อนอ้าวสวยเอา2-3บ่ เอาหมอนี่คือหล่อแท้วะ ยิงมันเพื่อนยิงมันเพื่อนเพื่อนยิงมัน สู้เขา สวย2-2แล้วเพื่อน2-2แล้ว เอาเฮ้ย เห็นเขาบ่เห็นเขาบ่ เอา หมู่เราตายต่ออีก
Double kill.
อ้าวหมู่ไปแอบตายตอนใด มึงเอ้ยหมอนี่ชุดเท่ชุดไฟอย่างดี แล้วกูก็ น้ำมันไปราดให้ลุกกว่าเก่าเลย งึดหลาย ตายแบบบ่ได้เล่นอีกแล้วชีวิตนี้ สองตาติด ซื้อเกราะซื้อหมวกแล้วก็เป็นระยะไกลเหมือนเดิมดีกว่าปืนนำโชคปืนแรกเรา เดี๋ยวก็ซื้ออิหยังนี่ไอวอลบ่เขาเอิ้นไอวอลเอาไป
นะเพื่อนอุ้ยขอโทษขอโทษ ชักปืนเล่นไม่ออกเลยอะ
ตอนนี้เราสิไปทางไหนดี
ชักปืนเล่นเหมือนออกเล่นไม่ออก
มีแต่ด่านที่บ่ค่อยรู้จักเลย ตัวเราก็บ่ค่อยเล่นดอกหวาส่วนมากมีแต่เบิ่งเขาเจ้าเล่นเราก็อยากเล่นบ้างเนาะ ความสนุกความบันเทิง เห็นแวบๆมาฝั่งขวา ปัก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 กดไปหัวตั้งสองดอกหนึ่งบ่ล้มอะแน่นอนแท้วะ โอ้สุดยอดเว้ย เมื่อกี้เลือดน่าจะเหลือห้ามั้งเมื่อกี้นี่26 26 26 125เนาะ แตกไปอีกหนึ่งฝั่งมันเอ้ย
First blood.
ไผมันกดเข้ามาทางใด บักเมื่อกี้นี่บ่ ไปไสล่ะ แวบๆเดี๋ยวปั๊มยาก่อนก็ได้เราบ่รีบเราบ่รีบ ตานี้เกมมานำอยู่ใส่แล้วแล่นมาแล้วแล่นมาแล้วแล่นมาปั๊บปั๊บเอาเฮ้ยกดผิดโอ้ยเกือบกูตาย เฮ้ยยิงกันบ่ถึก ปั๊บปั๊บนี่เข้าไป30นัดหนึ่ง30ก็ได้
Double kill.
เอาเฮ้ย 2-2ซะงั้นงานงอกแล้วแล่นหาหมู่ก่อนแล้วกัน เพื่อนซอยเฮาแหน่เพื่อน เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนอยู่ไหน
Double kill.
แล้วมันอยู่ไหนแล้วพวกมันอยู่ไหนแล้วเพื่อนนายอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไงปั๊บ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 กดเข้าไปหนึ่งดอกล้มสิครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยววะ ใช่วะเห็นแป๊บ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 แถวนี้ละ มันน่าหนีไปไสดอก โอ้ด่านนี้รถทหารเยอะเว้ย เดี๋ยวมาขี่หนีน้ำท่วมไปนะแถวบ้านเนี่ยอยู่ไสวะอ๋อนี่นี่ปั๊บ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 เอ้า บ้าเอ้ยมันยิงเขา
Triple kill.
โอ้ยสวยช่วยเพื่อนเกือบเฮาตาย3-2แล้วอีกตาหนึ่งโอ้หกรอบได้ติดรอบนี้ ซื้อเกาะ3แล้วกัน เป็นระยะประชิดบ่วะระยะประชิดแล้วกันบอกหนึ่ง เพื่อมันเข้ามาหาแต่ส่วนมากซื้อปืนระยะประชิดยามใดบ่เคยยิงจักเทื่อถือแล้วเขายิงตายตลอดแนมบ่เห็นเขานี่แหละเหตุผลที่บ่ชอบถือปืนระยะประชิดออกไปหาคนอื่น ก็เลยชอบเล่นระยะไกลอย่างน้อยก็ยังพอได้ยิงเขา มาย่อเข้ามาย่อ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  ไปโอ้ยหาเล่นกัน ไปซุมตัวเข้ากลาง รอให้เรา วางแผนกันได้แม่ เดี๋ยวเราอ้อมให้แอ้มให้ มีไผบ่บ่มีเราก็แล่นต่อไป สวยเพื่อนรอมันไว้สวยนั่นล่ะซุมตัวตึงมันไว้ เดี๋ยวอ้อมยิงมันเอง สองคนกดหน้าอีกคนหนึ่งมึงหลัง เดี๋ยวเราสิแอ้มอ้อมแอ้มอ้อมอ้อมให้เอออ้อม
First blood. Double kill.
เห็นแวบๆเห็นตัวหัวแวบๆใช่ล่ะ เห็นแวบๆแวบๆ หายไปไสหมด มีแต่ไอ้ว่าตั้งเจ้าก่อยแต่แก่แท้แล้วนี่ โอ้ย ยิงบ่เห็นไผแล้วนี่ เอายิงกดมั่วๆก่อนแล้วกัน ตั้งหยังกันเต็มคักกันแน่แท้โอ้ยบ่เห็นเอาตึ๊บๆๆๆนี่เอาไปแล้วเอาตึ๊บๆๆแตกไปโอ้โฮตัวสุดท้ายเราได้ยิง โคตรภูมิใจเวอร์กว่าสิได้ยิง สองตาแรกได้เล่นสองตาที่สองบ่ได้เล่นถูกเขายิงตายซื่อหั้นซื่อเลยครับผม วันนี้ขอจบคลิปส่ำนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามชมมื้อนี้ก็ฝากช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่าย ฝากในอ้อมอกอ้อมใจเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะขอบคุณครับที่รับชมมาฮอดตอนนี้ขอบคุณครับ